สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้วนครับ
ชื่ออะไรนะน้องบวมไม่ใช่
พี่บวมครับ
น้องปี๊บ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาถ่ายรายการ Check Up เข้าค่ายสุขภาพโดยโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ตอนนี้เป็น episode เท่าไหร่ละ
ต่อไปจะเป็น episode ที่ 6 แล้วครับ
แน่ แล้ว
แล้วถัดจาก episode ที่ 6 ก็จะเป็น episode ที่ 7 นะครับ
ต่อ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็น episode ที่ 5 นะครับ
จริงเหรอ
ตอนที่แล้วเนี่ยขอพูดถึงหน่อยโรควัณโรคใช่ไหม
อือหือ
ไม่ชอบตอนโรคเอดส์มากกว่า
เออชอบเหมือนกัน
เออ
คือทุกอย่างที่เราทำเหตุการณ์จำลองขึ้นมาเนี่ยมันอิงจากเรื่องจริงทั้งหมด
ใช่ครับ อิงจากเรื่องจริงทั้งหมดก็เราจะมีน้องบ่าวนะครับ เป็นเด็กฝึกงานของเรา น้องบ่าวน้องโอ๊คนะครับ
ใช่
ตีบทแตกมากครับ
ครับ มาก
แล้วบทที่น้องบ่าวได้รับนี่ก็คือแบบโรคเอดส์บ้างล่ะ
อ่า
มันโรคบ้างล่ะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ ก็คือแบบ
ซึ่งเป็นโรคที่
เหมือนมาก
<laughs> ซึ่งโรคที่น่าสงสารมากเพราะว่าพอเป็นแล้วเนี่ย แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โรคติดต่ออะ
เออโรคติดต่อร้ายแรง
<laughs> โรคติดต่อร้ายแรงแต่ถามว่าสังคมรังเกียจไหมก็ไม่นะวันเดี๋ยวนี้สังคมเขาต้องยอมรับแล้วถูกต้องไหมจ๊ะ
ยอมรับอะไร ถ้า
<laughs>
เรารู้ว่านายเป็นเราก็
จริงเหรอนายต้องให้กำลังใจเราสิแต่เมื่อวานพี่ดิวยังเป็นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่คุยด้วยนะ เอางั้นเหรอ หายแล้วไงวันนี้หายแล้วไง
อ๋อโอเค นะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่า episode ที่ 6 เนี่ยจะเป็นตอนอะไร โรคอะไร
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์จำลองจะ เป็นยังไง
ตื่นเต้นระทึกใจขนาดไหนนะเขียนบทไว้มันมากจะไม่รู้ว่าจะ
แค่ไหน
ครั้งนี้การรับบทนี่เป็นหน้าที่ของน้องโอ๊คของเรานะน้องบ่าวจะได้เล่นเป็นแบบว่าตัวประกอบเท่านั้นนะจ๊ะไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวจะให้น้องโอ๊คเล่น
ใช่ครับ ตัวประกอบเท่านั้น ครับ
ดูซิว่าจะสมบทบาทหรือเปล่า
ครับ
รอดู
เดี๋ยวไปชมกันนะครับ วันเสาร์อย่าลืม ทุ่มครึ่ง เอ้ย
ไม่ใช่
ทุ่ม 15โดยประมาณเสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนะครับ
ครับ จ้า
สำหรับวันนี้พี่บวม
และน้องปี๊บ
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทำเช็ค
Check Up นี่คุณชอบไหมคะครับผู้ชาย
Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you.